การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนนางฟ้ากับนางมาร เอาล่ะ ภารกิจของนางมารอย่างข้า วันนี้ข้าจะต้องเก็บแต้มบาปให้ได้เยอะๆเลย แย่ล่ะ นางมารสีดำพยายามที่จะทำให้เด็กผู้หญิงเสื้อสีเหลืองคนนั้นโดนรถชนงั้นสินะ เราต้องรีบลงไปช่วยแล้ว
นี่เธอเป็นใครกันน่ะ อยู่ๆก็เข้ามาอุ้มฉันน่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ คุณปลอดภัยแล้วนะคะ หนอยยายนางฟ้าสีขาว เข้ามาขัดลาภข้าอีกแล้วนะ น่าหงุดหงิดชะมัดเลย น้องคะ วันนี้อย่าเพิ่งไปเล่นที่กระดานลื่นเลยนะ มีคนทาน้ำมันเอาไว้ เดี๋ยวจะได้รับบาดเจ็บนะคะ
ขอบคุณที่มาบอกนะคะพี่สาว
ยายนางฟ้านี่เข้ามาขัดฉันตลอดเลยนะ น่ารำคาญชะมัดเลย แหมกระแดะทำความดี สวัสดีค่ะ คุณนางมารสีดำ นัดฉันมาที่นี่ คุณมีอะไรก็พูดมาเถอะค่ะ ฉันต้องการให้เธอเลิกยุ่งกับเรื่องของฉัน ถ้าเป็นเรื่องการทำบาป เห็นทีคงจะไม่ได้ค่ะ โอเค ถ้าพูดดีๆกันไม่รู้เรื่อง เราก็ไปดวลกัน สถานที่คือที่หุบเขานี่แหละ เธอกับฉันมาสู้กัน ให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลย ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะคะ ทำเป็นปากดีไปเถอะยายนางฟ้า ฉันว่าคุณกลับใจตอนนี้ยังทันนะคะ ยังไงธรรมะก็ต้องชนะอธรรมค่ะ ฝันไปเถอะยายนางฟ้าสีขาว ฉันไม่มีวันยอมแพ้ ขอโทษด้วยค่ะ ที่ฉันต้องทำแบบนี้ ไม่นะ
กำลังสนุกเลยค่ะคุณยาย นิทานของคุณยายจบแค่นี้เหรอคะ
ใช่แล้วล่ะหลาน มันจบลงเพียงเท่านี้แหละ
แล้วสรุปว่านางมารสีดำโดนจัดการยังไงคะ
ดูเหมือนว่านางจะถูกสาปให้เป็นภูเขา ลูกที่เราเหยียบกันอยู่นี่แหละหลาน จบแล้วค่ะ เรื่องนี้ก็จะสั้นมากๆนะคะ ทีแรกตั้งใจว่าจะให้นางมารถูกสาปเป็นหิน แต่ไม่สามารถใช้บั๊กนั้นได้แล้วนะคะ หลังจากที่อัปเดต ของใครเป็นบ้างก็เล่าสู่กันฟังได้เลยนะคะ เรื่องนี้ไม่ทราบชื่อน้องที่แนะนำมาแต่ขอบคุณมากเลยค่ะ ฝากทุกคนที่ชอบผลงานพี่เข้ามากด subscribe กดกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ